การจะได้อะไรมาครอบครอง ก็ต้องแลกสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เท่าเทียมคำพูดนี้อาจฟังคุ้นหูเหมือนกำลังนั่งดูหนังการ์ตูนเรื่องหนึ่ง แต่เชื่อไหมว่ามันคือนิยามชีวิตที่ตรงที่สุดของฮีโร่ที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ จากเด็กหนุ่มจิตใจดีขี้แงกลายมาเป็นปีศาจฆาตกรที่ใครๆต่างหวาดกลัวชะตาชีวิตที่เหมือนกับถูกสาปให้สูญเสียทุกอย่างผลักให้เขาจมดิ่งลงสู่ความมืดมิดก่อนจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับตัวตนใหม่อันบ้าคลั่งนี่คือแฟ้มประวัติตัวละครลำดับที่ 84 ของ Arena of Valor ชายโสดผู้โดดเดี่ยวฮีโร่สาย fighter ผู้มาพร้อมกับแขนปีศาจ Errol The Tainted ย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้น ทุกคนลองนึกถึงภาพเด็กชายตัวเล็กๆผอมแห้งแรงไม่มี ในยุคสงครามที่แสนโหดร้าย Errol ในตอนนั้นมีฉายาว่า Errol จอมขี้แง ชีวิตของเขาน่าสงสารมากครับ พ่อแม่ตายในสงคราม เหลือกันแค่2คนพี่น้องคือตัวเขากับพี่ชายที่ชื่อว่าเคนต์ความพีคของชีวิตมันเริ่มจากความหิวโหย เมื่อไม่มีทางเลือกสองพี่น้องเลยตัดสินใจเข้าร่วมการทดลองเวทมนต์ดำเพียงเพื่อหวังจะมีชีวิตรอดต่อไปให้ได้ หลังจากการทดลอง Errol ตื่นขึ้นมาพร้อมกับแขนขวาที่เปลี่ยนไป มันไม่ใช่แขนของมนุษย์อีกแล้ว แต่มันคือแขนของปีศาจที่อัดแน่นด้วยพลังเวทมนต์ดำมหาศาล ตอนนี้เขาไม่ต้องทนกับความหิวโหยอีกต่อไป และไม่มีใครกล้ารังแกเขาอีก แต่สิ่งที่ต้องแลกมาก็คือ ความเจ็บปวดเจียนตายทุกครั้งที่เขาใช้พลังนั้น ต่อมา Errol กับเคนต์ก็ได้เข้าร่วมกองทัพนักล่าปีศาจรุ่นแรก ภายใต้การนำของแม่ทัพเอ็ดมอนด์ช่วงนี้ชีวิต Errol ดูเหมือนจะดีขึ้นมาก เขาทั้งเก่ง กล้าหาญและได้รับการยอมรับจากผู้คน เพื่อนซี้ในวงเล่าของเขาตอนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นป๋าริกเตอร์ของเรานั่นเองครับ โชคร้ายที่ช่วงเวลาแห่งความสุขอยู่กับ Errol ได้ไม่นาน จุดเปลี่ยนที่เลวร้ายที่สุดก็ได้เกิดขึ้น เมื่อเคนต์พี่ชายของเขาถูกปีศาจร้ายจากอบิสสังหารต่อหน้าต่อตาเพื่อปกป้องเขาเอาไว้ ตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดแตกหักทางจิตใจ Errol โทษตัวเองอย่างหนัก แล้วจิตใจที่อ่อนแอถึงขีดสุดก็ได้เปิดช่องว่างให้เศษเสี้ยววิญญาณของโวคาจอมมารแห่งความมืดแทรกซึมเข้ามา เสียงกระซิบในหัวเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ จนปรากฏเป็นอีกบุคลิกหนึ่งที่ซ่อนอยู่ เพื่อหนีจากความเศร้า Errol เปลี่ยนตัวเองจากคนขี้อายกลายเป็นนักรบที่บ้าระห่ำจนได้ฉายา Errol ผู้บ้าคลั่ง เขาสู้เสี่ยงตายแบบไม่คิดชีวิตจนเพื่อนร่วมทีมเดือดร้อนหลายครั้ง สุดท้ายแม่ทัพเอ็ดมอนด์ที่รักเขาเหมือนลูก จึงต้องสั่งขังเดี่ยวแยกเขาออกจากสนามรบ ฟังดูเหมือนโหดร้ายนะครับ แต่จริงๆแล้วเอ็ดมอนด์แค่อยากปกป้อง Errol เท่านั้นเอง โชคชะตาเล่นตลกเพราะซ้ำกรรมซัดพอ Errol พ้นโทษออกมา แล้วเริ่มอาการดีขึ้น เขากลับได้รับข่าวร้ายว่าเอ็ดมอนด์ตายจากเขาไปแล้วอีกคน ทีนี้ลองจินตนาการตามนะครับ พ่อแม่ตาย พี่ชายตาย แม่ทัพที่เขารักเหมือนพ่อก็ตาย ไม่เหลือใครแล้ว Errol วิ่งหนีไปร้องไห้ไปคนเดียว แต่ได้ไปเจอกับกลุ่มทหารปากเสียที่มาหัวเราะเยาะเขาอีก ในคืนนั้น Errol ได้ยินเสียงอีกตัวตนหนึ่งของเขาดังขึ้น เขารู้สึกเวียนหัว และรับรู้ได้ว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติกำลังเกิดขึ้นกับแขนขวาของตน จากนั้นไม่นานดวงตาของเขาก็กลายเป็นสีแดงฉาน ตัวเขาได้ต้องทนทุกข์ทรมานทั้งร่างกายและจิตใจมาตลอด ก็ได้สูญเสียสติสัมปชัญญะของความเป็นมนุษย์ไป และกระตุ้นบุคลิกอีกร่างที่บ้าคลั่งดุจปีศาจออกมาครอบงำไม่นานหลังจากนั้นพวกทหารที่เคยหัวเราะเยาะเออรอลได้ถูกพบเป็นศพดับปริศนาอยู่ในค่าย โดยจากบาดแผลที่เกิดขึ้นสันนิษฐานว่าอาจเกิดมาจากพลังเวทมนต์ดำหรือไม่ก็นักล่าปีศาจซึ่งมีอยู่แค่คนเดียวที่คลุ้มคลั่งและหายไปจากค่ายอย่างไร้ร่องรอยตอนนี้ก็คือเออรอลทำให้นักล่าปีศาจไม่มีทางเลือกและได้จัดตั้งทีมออกไล่ล่าเขากลับมาลงโทษทันทีซึ่งทีมนี้นำโดยริกเตอร์การไล่ล่าที่แสนดุเดือดทำให้เออรอลถูกต้อนจนหมดหนทางอยู่ริมหน้าผาเขาจึงเลือกที่จะกระโดดลงไปเพื่อจบชีวิตของตนแล้วหายตัวไปนับตั้งแต่นั้นไม่เคยมีใครพบแม้กระทั่งร่างของเขาอีกเลยหลายร้อยปีผ่านไปเมื่อยุคมืดกลับมาเยือนทุกที่ต่างกลายเป็นสมรภูมิรบฮายาเตะอดีตนินจาผู้ได้ชื่อว่าเป็นคนทรยศแห่งเกาะสายหมอกได้พบร่างของเออรอลที่บาดเจ็บสาหัสอยู่ที่ก้นของหุบเขาและนั่นคือจุดจบของเออรอลคนเก่าที่แสนอ่อนแอเริ่มตำนานบทใหม่ของเออรอลในฐานะปีศาจโดยสมบูรณ์เรื่องราวของเออรอลสะท้อนให้เราเห็นถึงความโหดร้ายของสงครามและชะตากรรมที่เลือกไม่ได้เขาไม่ใช่คนเลวโดยกำเนิดแต่เป็นเหยื่อของสถานการณ์ที่บีบคั้นครั้งแล้วครั้งเล่าจนสูญเสียความเป็นตัวเองไปครั้งหน้าที่ทุกคนหยิบเออรอลมาเล่นในเกมอาจจะรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความบ้าคลั่งของเขาก็ได้นะครับดูคลิปจบแล้วทุกคนอยากบอกอะไรกับตัวละครนี้บ้างไหมลองคอมเมนต์มาแชร์กันได้เลยนะครับ